And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh.
สวัสดีครับพ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Knightsbridge เกษตร Society โครงการคอนโดมิเนียมใหม่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่จาก Origin Property บนทำเลใจกลางย่านเกษตรเลยนะครับ อยู่ติดกับถนนใหญ่พหลโยธิน และออกจากโครงการไปเนี่ยด้านซ้ายมือเพียงแค่ 30 เมตรเท่านั้น เราสามารถเดินขึ้น BTS สถานีเสนานิคมได้เลย หรือถ้าจะไปมอเกษตรนะครับ เดินไปเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้น ก็ถึงรั้วมหาลัยแล้ว และโดยรอบโครงการนี้ก็ยังแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ซึ่งถ้าใครได้ผ่านแยกเกษตรในวันนี้นะครับ ก็คงจะเห็นโครงการชัดเจนโดดเด่นสะดุดตามากๆ ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของย่านนี้เลยก็ว่าได้ โดยโครงการ Knightsbridge เกษตร Society นี้เป็นคอนโดมิเนียม high-rise 3 อาคาร ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 2 ไร่กว่า อาคารด้านหน้าสุดนะครับก็คืออาคาร A มีความสูง 16 ชั้น อาคารถัดมาคือ B และ C มีความสูง 20 ชั้น และที่ชั้น 16 ของทั้ง 3 อาคารจะถูกเชื่อมกันเป็นส่วนกลางขนาดใหญ่ โดยที่นี่จะมีจำนวนยูนิตพักอาศัย 332 ยูนิต การที่โครงการแบ่งเป็น3 ทาวเวอร์แบบนี้นะครับ มีข้อดีมาก ๆ เลยก็คือ ในแต่ละชั้นพักอาศัยเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตที่น้อย เพียงแค่ 6-8 ยูนิตเท่านั้น ให้ความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัยมาก ๆ เลย และสำหรับที่จอดรถนะครับ เขาจะมีอาคารจอดรถแยกต่างหาก โดยจะมาในระบบ auto parking 4 ช่องจอด รวมจอดรถได้ 57%ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวอาคารกันเลยนะครับ ที่นี่ทุกอาคารเขาจะมีโซนโถงล็อบบี้ต้อนรับเป็นของตัวเองด้วย ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับคืออาคาร A ครับผม อาคาร A เนี่ยจะมีพื้นที่ใหญ่พิเศษหน่อย โถงล็อบบี้ต้อนรับเขาก็จะมาแบบ double volume สูงโปร่ง ดูโล่งอลังการมากๆ และด้านหลังผมนี้ครับ ผนังด้านนี้เขามีการตกแต่งด้วยหินอ่อน Black Forest ดูสวยงามหรูหรามากๆเลยครับ โดยโถงล็อบบี้นี้ก็จะมีโซนพื้นที่นั่งพักผ่อนหลายมุมเลย ให้เราสามารถนั่งรับแขกได้ ส่วนด้านในนี้ครับเดินตามต่อเข้ามาเลย ขวามือผมก็จะเป็นโซน mailbox นั่นเองครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือจะเป็นโซน co-working ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้ามานั่งทำงาน อ่านหนังสือ มานั่งพักผ่อนได้ โครงการเตรียม co-working ขนาดใหญ่ไว้ให้เลยนะครับ และด้วยความที่ที่นี่เป็นโครงการคอนโดมิเนียมใกล้มหาวิทยาลัย มุมนี้นะครับจะต้องเป็นมุมโปรดของน้องๆนักศึกษาอย่างแน่นอน มาใช้ในการนั่งทำการบ้านทำงานอ่านหนังสือ เตรียมสอบกันได้เลยครับ ถัดจากอาคาร A มาผมกำลังเดินทะลุไปที่อาคาร B นะครับ โดยพื้นที่ระหว่างอาคารนี้เนี่ยโครงการจะมีการจัดพื้นที่สวนสีเขียวไว้ให้ดูร่มรื่นมากๆเลยครับ พร้อมกับที่นั่งแบบ outdoor ด้วย มาต่อที่อาคาร B กันครับ ตอนแรกที่ผมมองมาจากภายนอกนะครับนึกว่าที่นี่เนี่ยให้ล็อบบี้มาขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ที่ไหนได้ทุกอาคารเนี่ยล็อบบี้มาแบบอลังการสุดๆเลย เพราะเขาให้พื้นที่ชั้น 1 เต็มๆฟลอร์เลยนะครับ เป็นล็อบบี้เต็มชั้นเลยครับผม ประกอบกับความสูงแบบ double volume ด้วยเนี่ยยิ่งทำให้ล็อบบี้เนี่ยดู grand ดูโล่งอลังการมากๆ อย่างตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ล็อบบี้ของอาคาร B ด้านหลังผมผนังฝั่งนี้ก็ถูกตกแต่งด้วยหินอ่อนพาลิซานโดรดูสวยงามหรูหราสุดๆไปเลย พร้อมติดชื่อโลโก้โครงการไว้ด้วย ดู grand สุดๆ ปัจจุบันนะครับพื้นที่ล็อบบี้อาคาร B นี้จะเป็นส่วนของสำนักงานขาย ถ้าท่านไหนที่ต้องการติดต่อโครงการนะครับสามารถมาติดต่อได้ที่ล็อบบี้อาคาร B นี้เลยครับ มาต่อที่อาคารสุดท้ายอาคาร C กันครับ อาคารนี้ก็มาหรูหราไม่น้อยหน้ากันเลยครับ ด้วยการตกแต่งผนังด้วยหินอ่อน white vulgus ดูโดดเด่นสะดุดตามากๆ ที่นี่นะครับมี 3 อาคารทำให้แต่ละอาคารเนี่ยมีจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียงแค่100 กว่ายูนิตเท่านั้น ได้ความเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวายด้วย แต่ละอาคารก็มีโซนล็อบบี้ที่แยกขาดออกจากกันไปเลย ด้วยความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัยมากๆแล้วเดี๋ยวส่วนกลางชุดใหญ่ครับจะอยู่ที่ชั้น 16 ผมพาไปดูครับว่าจะมีอะไรบ้างตามไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 16 ซึ่งเป็นชั้นส่วนกลางขนาดใหญ่เชื่อมต่อกันทั้ง 3 อาคารเลยนะครับ โดยที่บริเวณด้านหน้านี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้แบบจริงจังเลย โดยสระว่ายน้ำนี้นะครับจะเป็นแบบ Infinity Edge ด้วย ว่ายน้ำไปมองวิวได้รอบด้านแบบ 270 องศาเลยครับ ทิศเหนือเนี่ยเรามองไปเห็นแยกเกษตรนะครับ เห็นสวนเขียวๆสวยๆของมอเกษตรด้วย ส่วนที่บริเวณทิศใต้ครับก็จะมองไปยังวิวเมือง ซึ่งมองไปทางแยกรัชโยธินนั่นเองครับและบริเวณนี้เนี่ยยังมีโซนจากุซซี่ด้วย ให้ลูกบ้านสามารถมานอนมานั่งแช่น้ำกันได้เลยนะครับ สระว่ายน้ำที่นี่จะมาแบบกึ่ง indoor outdoor นะครับ โดยจะมีทั้งโซนในร่มแล้วก็กลางแจ้ง วันที่อากาศไม่ดีฝนตกยังไงเนี่ยเราอาจจะมาว่ายในโซนที่เป็นในร่มก็ได้ ส่วนมุมนี้ครับโครงการจะมีเตียงไว้ให้ 4 เตียงนะครับไว้ให้เรามานอนรับลมชมวิวเล่นๆกันบริเวณนี้นะวิวสวยมากจริงๆเลยหรือจะมารอบุตรหลานรอเพื่อนที่ว่ายน้ำอยู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวตามไปดูต่อที่โซนถัดไปเลยครับ ถัดมาที่กลางอาคารนี้นะครับก็จะเป็นโซน Sky Fitness เป็นห้องฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายครบครันเลย มีทั้งลู่วิ่ง จักรยาน weight training machine training ครบ ตกแต่งได้อย่างสวยงามดูวัยรุ่นมากๆ เหมือนฟิตเนสระดับพรีเมียมเลยนะครับ และติดกันตรงนี้ก็จะมีห้อง co-kitchen ด้วย ให้ลูกบ้านสามารถมาจัดสังสรรค์กันจัดเลี้ยงเตรียมอาหารกันได้ โดยโครงการเขามีการเตรียมอุปกรณ์ทำครัวให้ครบครันเลยครับทั้งเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น ครบเลย สามารถจัดเลี้ยงกันได้อย่างจริงจังเลยนะครับ ถัดมาที่ด้านหลังอาคารโซนสุดท้ายนี้นะครับก็คือโซน social club ครับลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้พื้นที่นี้ในการทำ business meeting หรือใช้พื้นที่นี้ในการนั่งทำงานอ่านหนังสือประชุมกันก็ได้นะครับซึ่งโครงการก็เตรียมพื้นที่ส่วนกลางไว้หลากหลายมุมหลากหลายกิจกรรมเลยให้ลูกบ้านเลือกใช้งานได้ตามสบายเลยนะครับ ส่วนกลางมาสวยงามอลังการขนาดนี้ห้องตัวอย่างจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมกันเลยครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับคือห้องแบบ one bedroom ขนาด 26 ตารางเมตร ซึ่งใครที่มีโอกาสเข้ามาชมห้องจริงนะครับอาจจะร้องตกใจได้ว่าโอ้โหทำไมห้องนี้ดูใหญ่จัง โดยปกตินะครับห้องทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่ 2.4 2.5 2.6 เมตรเต็มที่ แต่ห้องนี้เนี่ยให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง 3 เมตรครับโดยโครงการนะครับให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้า 3 เมตรในทุกห้องทุกยูนิตเลยครับที่นี่ ซึ่งขนาดห้องนี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่ไปกว่า 26 ตารางเมตรนะครับแต่ด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้นทำให้ปริมาตรห้องดูเพิ่มขึ้น ห้องก็เลยดูโล่งดูโปร่งใหญ่กว่าปกติ ดูน่าอยู่มากๆเลยครับ โดยห้องนี้มี layout ที่ลงตัวมากเลยนะครับถือได้ว่าเป็น layout ยอดนิยมจากทาง Origin เลย ซึ่งเขาจะมีการแบ่งโซนพื้นที่เป็น 4 โซนชัดเจนมากๆครับ ทั้งโซน Living ห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ 4 โซนแยกขาดจากกันชัดเจนเลย ที่สำคัญคือครัวที่ได้เป็นโซนครัวปิดติดระเบียงด้วย ให้เราสามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลยนะครับสำหรับพื้นที่ห้องนี้เนี่ยการจัดสรรของเขาก็คือเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับโซน Living ขนาดใหญ่ก่อน โดยโซน Living นี้นะครับโครงการจะมี Built-in ชั้นวางทีวี ตู้เก็บของอเนกประสงค์ ตู้เก็บรองเท้าให้ Built-in เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าแบบนี้เลยนะครับ เก็บของเก็บรองเท้าได้เพียบเลย และพื้นที่โซนนี้นะครับเราสามารถจัดหาชุดโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่ง ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งมาวางได้ ก็เหมาะสมลงตัวกับพื้นที่เลยครับ จากโซน Living เดินถัดเข้ามานะครับจะพบกับโซนห้องนอน ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะถูกแบ่งกันด้วยกระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอน เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าแบบ full frame แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะ ซึ่งการที่มีกระจกบานเลื่อนกั้นแบบนี้ทำให้เกิดพื้นที่ 2 โซนขนาดใหญ่นะครับทั้งโซน Living แล้วก็โซนห้องนอนบริเวณนี้ ถ้าเราใช้ชีวิต 2 คนเนี่ยลงตัวพอดีเลย สามารถแยกกันอยู่ได้ชั่วคราวนะ มีพื้นที่อิสระส่วนตัวของใครของมันด้วยนะครับโดยที่โซนห้องนอนนี้เนี่ยโครงการจะให้ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าแบบนี้เลยนะครับ 3 เมตรเลยนะ อาจจะต้องมีการหาบันไดเล็กๆ มาสักอันหนึ่งเพื่อปีนเก็บของที่ตู้ด้านบนด้วยนะครับเพราะสูงมากจริงๆนะ โดยตู้เสื้อผ้านี้นะครับจะเป็นแบบ 3 หน้าบาน 2 หน้าบานฝั่งนี้จะเป็นกระจก ให้เราสามารถใช้ในการส่องแต่งตัวเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องได้ และภายในเนี่ยก็สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะแยะเลยครับและติดกันด้านนี้โครงการได้จัดฐานเตียงขนาด 5 ฟุตให้เราเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีช่องแสงขนาดใหญ่ เปิดรับลมชมวิวได้เลย และพื้นที่ห้องที่ติดกับช่องแสงฝั่งนี้นะครับก็คือโซนครัวนั่นเอง โดยครัวที่ได้ก็จะเป็นครัวปิดติดระเบียงด้วย ให้เราสามารถทำอาหารแบบจริงจังได้เลย มีกลิ่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะ เพียงแค่ปิดประตูกระจกบานเลื่อนตรงนี้ และเปิดประตูกระจกบานเลื่อนตรงระเบียงนะครับ ระบายกลิ่นออกไปได้ทันทีครับ โครงการใช้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบเลยนะครับ และพิเศษด้วยบริเวณที่ล้างจานตรงนี้ครับ ด้านบนนี้จะมีที่คว่ำจานให้ด้วยนะ ล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็คว่ำไว้ด้านบนนี้ น้ำก็หยดลงบริเวณซิงค์พอดีเลยครับ ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนแน่นอน ถือได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวกับการใช้งานในชีวิตจริงได้ดีเลยนะครับ และถัดไปที่บริเวณระเบียงนะครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ด้วย จะวางเครื่องซักผ้าฝาบนฝาหน้าวางได้หมดเลยนะครับ โดยโครงการก็เตรียมระบบน้ำดีน้ำทิ้งรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และสำหรับพื้นที่ระหว่างโซนห้องครัวและห้องน้ำนี้นะครับ โครงการก็จัดเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งให้ อาบน้ำเสร็จออกมาแต่งหน้าแต่งตาได้เลยนะ โดยโครงการเขาจะเตรียม built-in โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้อเนกประสงค์มาให้สำหรับห้องน้ำนะครับ โครงการจะให้ชุดสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า แล้วก็ rain shower สุดหรู ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ จากแบรนด์คอตโต้แถมยังมีฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ห้องตัวอย่างถัดมานะครับคือห้องแบบ one bedroom plus ขนาดประมาณ 30 ตารางเมตร เหมาะกับคนที่ต้องการหาห้องขนาดใหญ่ๆ พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ โดยพื้นที่บริเวณห้องนี้เนี่ยโซนติดกับช่องแสงจะถูกแบ่งเป็น 2 ห้องด้วยกันนะครับ ก็คือโซนห้องนอนหลัก ซึ่งโครงการจะให้ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าเช่นเคย พร้อมกับฐานเตียงขนาด 5 ฟุต และห้องอเนกประสงค์ด้านนี้ เราสามารถประยุกต์ฟังก์ชันการใช้งานได้ตามใจชอบเลยครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยห้องนี้อาจจะกลายเป็นห้องทำงานห้อง work from home ของเราได้นะครับ หรือสำหรับคุณผู้หญิงที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ ห้องอเนกประสงค์นี้ก็กลายเป็นห้องแต่งตัวได้เลยครับ หรือถ้าใครที่อยู่อาศัยกันแบบครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับ คุณพ่อคุณแม่นอนห้องนี้ ห้องอเนกประสงค์ก็สามารถทำเป็นห้องนอนที่ 2 ให้ลูกนอนได้ที่นี่เลยครับ ด้วยความที่ห้องนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ พื้นที่โซน living และโซนห้องนอนก็มีขนาดใหญ่ตามไปด้วย โดยบริเวณโซน living นี้ นอกจากเราจะได้ชุด built-in ชั้นวางทีวี และตู้เก็บของอเนกประสงค์แล้วนะครับ ฝั่งนี้เลย เรายังได้ตู้อเนกประสงค์เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย โดยเป็นตู้อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ให้เราสามารถเก็บของหรือวางของสำหรับโชว์ก็ได้นะครับ และความพิเศษของตู้นี้ก็คือ เราสามารถยกกางขึ้นมาให้กลายเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 2 ที่นั่งได้เลยนะครับ ประหยัดพื้นที่มากเลยนะ ถ้ายังไม่ได้ใช้ทานอาหารก็พับเก็บลงไป จะใช้ทานอาหารก็ดึงกางออกมา เป็นการใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆครับ สำหรับโซนครัวห้องนี้นะครับจะเป็นแบบครัวเปิด โดยโครงการจะให้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบครับ วางไมโครเวฟตรงนี้ก็ได้นะทำครัวเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า rain shower จากคอตโต้มาครบเลย มีฉากกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เช่นเคยครับ ห้องตัวอย่างสุดท้ายที่จะพามาชมวันนี้คือห้องแบบ Duo Space เพดานสูง พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ 36 ตารางเมตร ซึ่งถือได้ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องประเภทที่เป็น rare item ของทำเลเกษตรนี้เลยนะครับ โดยโครงการจะให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง 4.2 ถึง 4.6 เมตร แล้วแต่ชั้น อย่างห้องตัวอย่างนี้เนี่ยอยู่ที่ชั้นที่ 20 ชั้น 20 นี้จะมีความสูงถึง 4.6 เมตรเลยครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องนะครับ พื้นที่โซนแรกที่เราจะเจอก่อนเลยคือโซนครัวนั่นเอง โดยโครงการจะให้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบ บริเวณครัวนี้เนี่ยเราสามารถวางเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็นได้เลยนะครับ แถมฝั่งด้านที่วางตู้เย็นตรงนี้นะครับ โครงการเขามีการ built-in ตู้เก็บของอเนกประสงค์มาให้ด้วยครับ เราสามารถเก็บของจุกจิกเก็บรองเท้าบริเวณนี้ได้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยเข้ามาปุ๊บขวามือของผมจะเป็นโซนห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องนี้นะครับ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำรวมถึงมีฉากกระจกบานนิรภัย กั้นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ มาว้าวกันต่อที่โซน living ครับ โซน living ห้องนี้เนี่ยอลังการสุดๆ โปร่งโล่งมากๆเลยนะครับ น่าอยู่สุดๆไปเลย บริเวณนี้นะครับโครงการจะมีการจัดเฟอร์นิเจอร์มาให้บางส่วนแล้ว อย่างเช่นตู้เก็บของอเนกประสงค์ที่สามารถประยุกต์เป็นชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 2 ที่นั่งได้ ชั้นวางทีวีก็เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว มุมนี้เนี่ยเราสามารถจัดหาชุดโซฟามาวางเพิ่มเติมได้ 2-3 ที่นั่งก็กำลังดีนะครับ ส่วนบริเวณที่ติดกับช่องแสงนี้นะครับผมขอทำเป็นมุมทำงานแล้วกันนะ จัดวางชุดโต๊ะทำงานใหญ่ๆ สักตัวหนึ่งนั่งทำงานไปรับวิวไปสุดฟินเลยครับ ช่องแสงด้านนี้มีขนาดใหญ่มากๆ เห็นวิวได้เต็มตาเลย อย่างห้องนี้เนี่ยอยู่ชั้น 20 ฝั่งทางทิศเหนือ เห็นวิวมอเกษตรสวยๆเขียวๆเต็มตาจริงๆเลยครับ ห้องนี้นะครับถ้าใครได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณแทบไม่อยากไปไหนแน่นอนนะยิ่ง work from home ด้วยแล้วก็ทำงานไปชมวิวไปเพลินเลยทีเดียวครับเดี๋ยวตามผมไปชมต่อที่ชั้นลอยเลย ที่บริเวณชั้นลอยนี้นะครับโครงการก็จัดเป็นโซนห้องนอนให้เรานั่นเองเดี๋ยวเขาจะมีฐานเตียงขนาด 5 ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่พร้อมกับชุดโต๊ะเครื่องแป้งมาให้ ครบเลยเพียงแค่ซื้อฟูกและชุดเครื่องนอนเท่านั้นครับห้องนี้ก็เตรียมพร้อมให้เข้านอนกันแล้วนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ห้องแบบ Duo Space เพดานสูง ต้องรีบมาดูครับเพราะเขามีจำนวนจำกัดนะโดยห้องแบบ Duo Space นี้เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 16 ถึง 20 เท่านั้นครับแน่นอนว่าเปิดรับวิวฟินๆเต็มสายตาแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสการเป็นเจ้าของห้องแบบ Rare Item ขนาดนี้ต้องรีบเข้ามาดูเลยครับ Knightsbridge เกษตร Society ที่นี่คือคำตอบของคนที่กำลังมองหาคอนโดใหม่ในย่านเกษตรนะครับ ด้วยทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้า เพียงแค่ 30 เมตรเท่านั้นถึง BTS เสนานิคมแล้ว เราขึ้นรถไฟฟ้าไปเนี่ยดิ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างย่านสยามสุขุมวิทได้เลย จากตรงนี้ไปนะครับ 2 สถานีถึงพหลโยธิน 24 อนาคตเป็นจุด interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เปลี่ยนเส้นทางไปยังลาดพร้าวสำโรงได้ และจากตรงนี้นะครับ 3 สถานีเท่านั้นก็ถึง5แยกลาดพร้าวแล้วครับ ให้เราสามารถไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลย หรือจะเปลี่ยนเส้นทางไปใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สายสีน้ำเงินก็ได้นะครับ และแน่นอนว่าที่นี่คือโครงการคอนโดมิเนียมที่ใกล้กับมอเกษตรบางเขนมากๆ เดินไปเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นถึงรั้วมหาลัยแล้ว หรือจะนั่งรถไฟฟ้าไปก็เพียงแค่1สถานีเท่านั้นก็เข้ามอเกษตรได้เลยครับ อนาคตที่บริเวณมอเกษตรนี้ก็จะเป็นจุด interchange กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลด้วย ให้เราสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังแครายลำสาลีได้เลย เรียกได้ว่าทำเลนี้นะครับรายล้อมไปด้วยรถไฟฟ้าหลากสายหลากสีจริง ๆ ให้เราสามารถเดินทางสะดวกได้รอบทิศทาง อนาคตแทบไม่ต้องใช้รถกันแล้วครับ และรอบโครงการในระยะเดิน ตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นทำเลที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ รายล้อมไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อเพียบเลย เดินไปนิดเดียวก็เจอ Max Value แล้ว แถมยังใกล้ตลาดขนาดใหญ่ถึง 2 แห่งด้วยกัน ได้แก่ตลาดบางเขน และตลาดอมรพันธ์ ของกินเนี่ยละลานตามากเลยนะครับ หรือถ้าเราจะไปห้างเมเจอร์รัชโยธิน เซ็นทรัลลาดพร้าว โลตัส ยูเนียนมอลล์ ก็นั่งรถไฟฟ้าไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ ทำเลอุดมสมบูรณ์ หาของกินง่ายเดินทางสะดวก ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้าง ใกล้แหล่งงานมากมายขนาดนี้ รับรองว่าคุ้มค่าทั้งการอยู่เองและการลงทุนแน่นอนครับ และยังได้ห้องพักที่มีสเปคเหนือใคร ด้วยเพดานสูงถึง 3 เมตร พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in สุดพรีเมียมจัดเต็ม และส่วนกลางครบเครื่องขนาดนี้ ต้องไม่พลาดเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ โดยจะเปิดให้เข้าเยี่ยมชมทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ไว้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสบรรยากาศจริง ส่วนกลางจริง ห้องจริง วิวจริงกันได้เลยครับ และจะพบว่าที่นี่คือที่สุดของโครงการคอนโดมิเนียมในย่านเกษตรเลยครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Hear them, yeah.